สวัสดีค่ะ ก่อนเข้าไปรับชมคลิปดีๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง DIY เพชรเอกหลากหลายสไตล์หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องได้มีผลงานดีๆต่อไปนะคะเนาะฝากเป็นกำลังใจให้เด็กชายตัวเล็กๆด้วยนะคะเนาะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานของเด็ก ผู้ชายตัวเล็กๆนะคะ ก็แม่ก็จะพยายาม ผลักดันนะคะ แล้วก็ช่วยน้องอย่างเต็มที่เลยนะคะ น้องก็ชอบนะคะในด้านการทำช่องนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกๆท่านนะคะ ลุงป้าน้าอาเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ การที่เราจะเป็นกำลังใจให้เด็กคนหนึ่งก็คือแค่ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเนาะน้องมีคลิปก็ฝากดูคลิปด้วยนะคะไปเราไปดูกันเลยจ้า เรามาอัปเดตบ่อปลานะคะ ที่เราปลูกบัวไว้นะคะ แล้วก็บอกว่าถ้าได้ปลาลงมาแล้ว ได้เอาปลามาลงจะถ่ายทำให้ดูนะคะ แล้วก็จะพาไปดูบ่อหน้าบ้านด้วย ปลาทั้งหมดนี่มาจากบ่อหน้าบ้านมาจากอ่างปลานะคะ เป็นปลาสวยงามปลาหางนกยูงที่เป็นลูกปลานะคะ เขาจะไปอยู่ข้างล่างหมดแล้วอ่ะ เพราะว่า เขาโล่งนะคะ เพราะว่าเขาได้อยู่ในที่กว้างขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวไปดูหน้าบ้าน เพราะว่าหน้าบ้านจะเป็นอ่างปลาสวยงามก็จะสวยนะคะ แล้วก็จะเล็กนะคะ แต่ที่เนี่ยค่ะ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นนะคะ ว่าเขาขึ้นมาเต็มเลย เดี๋ยวลองให้อาหารเขาดูเนาะ เผื่อเขาจะขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ยในกล้องเห็นไหมแม่ก็ตาไม่ค่อยจะดี นี่ค่ะ เนาะมันจะมีทั้งเม็ดจมเม็ดลอยนะคะ อาหารเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นะคะเนี่ยบัวเขาก็จะชูขึ้นมาตามน้ำเลยนะคะแล้วก็ดูสวยงามกว่าบ่อหน้าบ้านอีกนะคะ พ่อแยกมานะคะ บัวเนี่ยไม่ได้เอามาทั้งกอนะ แยกมาเพื่อมาปลูกนะคะ ในอ่างซีเมนต์นะ ก็ใช้ได้ค่ะปลาก็อยู่ได้สบายใจเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูบ่อหน้าบ้านกันนะคะ ว่ามันเล็กมันคับแคบนะคะ ก็เลยขยายนะคะ เดี๋ยวจะมีโครงการขยายเพิ่มอีกหนึ่งบ่อนะคะ ใกล้ๆกันเนาะเดี๋ยวก็จะถ่ายทำให้ได้รับชมนะคะ ตอนนี้เขาก็มากินอาหารกันใหญ่เลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเห็นเนาะนี่ค่ะ บัวเดี๋ยวถ้าบัวออกดอกแล้วจะถ่ายทำให้ดูอีกนะคะ นี่ก็คืออัปเดตให้ดูเนาะว่าเอาปลามาลงแล้วนะคะ ปลาอยู่ได้นะคะเนาะแล้วบัวก็อยู่ในดินได้นะคะ เราจะโอบไว้แค่ปูนรอบๆเนาะใครอยากรู้ก็ต้องไปดูคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่เรา ทำอ่างซีเมนต์นะคะเนาะปลูกบัวในอ่างซีเมนต์ทำยังไงนะคะ ก็ขอบคุณยอดวิวคลิปนั้นมากๆนะคะ ก็มี ลุงป้านาอามาให้การสนับสนุนช่อง DIY เพชรเอกเยอะพอสมควรนะคะ คลิปนั้นก็ถือว่ามีคนดูเยอะก็ขอบคุณมากๆค่ะ แค่ยอดพันกว่าวิวอ่ะแม่ก็ดีใจแล้วค่ะ น้องก็ดีใจมากนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกันค่ะ นี่ค่ะ เนาะ นี่จ้า นี่เป็นสวนหย่อมหน้าบ้าน สวนเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ที่ว่าอ่างสวยงามเนาะ เขาก็จะตื้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะอยู่ได้แค่นี้ค่ะ นี่แบ่งออกไปที่หลังบ้านแล้วที่เราเห็นกันตอนต้นคลิปเนาะ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้คือบ่อแม่เขานะคะ ตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่มีน้องปลาทองด้วยนะ แต่ว่าเขาอยู่นู่นเห็นไหมคะ เขาจะไม่ค่อยขึ้นมาเนาะ ก็ไม่มีออกซิเจนนะคะ ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม เพราะว่าน้องเขาอยู่ลึก ทั้งๆที่ล้างอ่างไปแล้วนะ แต่ว่าเขาชอบอยู่ลึกนะคะ นี่คืออ่างที่เราขยายออกไปนะคะ เดี๋ยวก็จะขยายอีกเพราะว่าเขาแน่นกันแล้วนะคะ เยอะมากนะ ถ้าเขาโตมันจะเยอะมากเลยเนาะทุกคน เห็นไหมคะ เราก็จะเอาบัวไปใส่เนี่ยค่ะ บัวก็แยกไปจากสองกระถางนี้นะคะ เพื่อไปหลังบ้านที่เห็นตอนต้นคลิปเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DIY เพชรเอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ